วันนี้มาในคลาส High Roller เราจะเก็บเงินให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่ได้แต่งรถไฟเลยนะฮะ มันมีลวดหนามมันมีป้อมปืน มันมีแผ่นเหล็กป้องกัน อ้าวม้าไม่อยู่แล้ว โอเคมา ไม่เป็นไรเรื่องม้าจบไป วันนี้มาแต่งรถไฟกัน เก็บเงินได้เยอะก่อน อันดับแรกนะฮะเราก็เก็บอาวุธที่เราได้มา เสียดายอันนี้ขายไม่ได้นะครับเป็น game pass จริงๆแค่นี้ก็น่าจะถึงเม็กซิโกแล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้แวะมันก็ไปได้เรื่อยๆ เอาหมดแล้วเหรอ หมดแล้ว ไม่น่าจะถึงครับ <laughs> อ่ะเอาทองมาขาย เราเป็น high roller เพราะฉะนั้นก้อนนี้จะได้ 75 จาก 50 เก็บมาปุ๊บ นี่เป็น 95 ซื้อโค 1 ก้อน ตามที่เขาต้องการ และที่เหลือมาซื้ออันนี้เลยเท่าไหร่ 20 มันทำ damage ได้เยอะไหมอันนี้ ซื้อมาให้หมดเลยอันนี้ แต่งด้วยอันนี้ก่อน ซอมบี้จะได้โดน damage ไงเวลาเดินมา เอาจากตรงไหนก่อนดี ตรงนี้ก่อนก็ได้มา ด้านหลัง เราไม่โดนใช่ไหม damage วางไป ซื้อแต่ลวดหนามก่อนละกันอันละ20ได้เท่าไหร่ก็ซื้อลวดหนามให้หมด จอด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 แป๊บหนึ่ง ส่วนใหญ่บ้านเดี่ยวๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ มีรูปปั้นพอได้อยู่ อย่างอื่นไม่มีเลย มาเลยมาเลยมาเลยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเหรอ ไม่โดนได้ยังไงเนี่ยม้ามาด้วยม้าม้าโอ้ม้า <laughs> บอกแล้วว่าหนามมันคมอ้อสองที เจ้าม้า งั้นซอมบี้ก็สบายเลยนะสิ ถ้าเกิดปีนขึ้นมาโดนอันนี้ ยกเว้นโจรคือโจรยิงได้ไงอ้าวพักชมโฆษณาสักครู่ครับ Yeah เสื้อ I'm Noob เสื้อ I'm Noob ใส่ยังไงผมก็ไม่ noob Yeah เสื้อ I'm Noob เสื้อ I'm Noob เสื้อ I'm Noob ใส่ไปไหนผมก็ไม่ noob เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob โค้ดส่วนลดพิเศษ VIBETFW10 ลด 10% ที่ลิงก์ Shopee ด้านล่างเท่านั้นนะครับ ระวังของลอกเลียนแบบด้วยนะฮะ ของแท้ต้องร้าน Wipe On ที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้น หมู่บ้านหมู่บ้าน โอ้โอ้โอ้โดนอะไร โดนอะไร ใครโดนอะไรอ๋อโดนเหยียบ หมดหรือยัง มียูนิคอร์นไหมไปดูก่อนแป๊บหนึ่งยูนิคอร์น250จะต้องหาอานม้าก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค ไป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 เคลียร์ต่อ เคลียร์ต่อ อันนี้มา holy water ไม้กางเขน ไม้กางเขนมีกี่อันครับ อันเดียวใช่ไหม เห็นนะ เห็นนะ ไม่ต้องเนียน ไม่ต้องเนียนเลย เดี๋ยวไป jump scare ข้างใน นายด้วย 5 5 6 โอเคเก็บ เก็บ เก็บ เก็บเก็บเก็บแล้วก็เก็บ เก็บครับผมเก็บทุกอย่างเก็บครับ เก็บครับผมเก็บเก็บ เก็บมาให้หมด12เกือบเต็มแล้ว นิดหนึ่ง อันนี้มีกระสุนตรงนี้มีกระสุน กระสุนไรเฟิลของไม่ค่อยดีเลยฮะหมู่บ้านนี้โอ้ตรงนู้นอะไรนอนอยู่อ๋อมีโจรอยู่ข้างใน <laughs> บุกไม่ดูโอ้แลบอยู่ตรงนี้ดีมาก คืนนี้ฟ้าผ่าไม่เป็นไร ตีไปเลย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 ฟ้าผ่าไม่ใช่คนขุดเหมืองนี่ขุดยากเหลือเกิน ทำไมม้า อยู่ในบ้านแล้ว โดนอะไรอ่ะโดนป้อมปืนเหรอ ม้าไม่น่าจะโดนป้อมปืนนะฟ้าผ่าหรือเปล่า แปลกมาก แต่ตัวโจรไม่อยู่ โอเคไป49โอ้ใช้ได้ใช้ได้เอ้ยอันนี้ไว้ใช้ นี่ไว้ใช้นี่ไว้ใช้ อันนี้ด้วยไว้ใช้ ที่เหลือก็เซลไป แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งไม่รีบไม่รีบวันนี้ ไปหยิบทองหยิบสมองก่อนฮะ ได้หลายบาทเลยตรงนี้ ก่อนที่จะมืด คืนนี้น่าจะแวะที่นี่สักคืนหนึ่ง ให้ป้อมปืนสู้ ของร่วงลงมาเทสลาเราไม่ปลุกหรอก เรามาเก็บของอย่างเดียวทองเพียบเลยวันนี้ แค่ 10,000 เมตรแรกนะฮะหมู่บ้านเดียว แบงค์เดียวด้วย กับอีก1แลบ เป็นพันแน่นอน 1,150 แล้ว 1,200 แล้ว 1,300 ครับ หมดแล้วโอเค 1,300 มีไหมลวดหนาม ต้องมาลุ้นอีกนะว่ามีขายไหม ไม่มีครับที่นี่ ต้องไปต่อ อันนี้เอามาไม่เอาดีกว่า50เปลือง ที่นี่ไม่มีก็ต้องไปต่อ รอดึกก่อนดีไหม6 โมงแล้วรอดึกก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยไปตอนเช้าเผื่อคืนนี้เป็นแวมไพร์อะไรอย่างงี้ โอ้มนุษย์หมาป่า ดีเลยดีเลยดีเลยขอบคุณมาก โอเคมา6ตัว20เองเหรอ แบงค์อยู่นี่โอเคมาเลยมาเลย รหัสอยู่หน้าแบงค์พอดี ใส่เกราะใส่เกราะใส่เกราะโอ้โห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  ลดไหมเนี่ยเลือด โอ้ทำไมทนอย่างนี้ ทนมากโอ้นี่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  มีอีกไหมเบนโจไม่เอาอะ3 3 1 5 5โอเค เก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมด ได้เงินเยอะมาก มืดอีกแล้ว คืนนี้คืออะไรฟ้าผ่าครับ นี่เพิ่งจะ 20,000 เมตรนะ เพิ่งจะ 20,000 เมตรเล่นแบบเก็บเกือบทุกอย่างเนี่ยใช้เวลานานมากโอ้เจ้าหมา <laughs> ที่ตั้งเยอะแยะเจ้าหมาไม่ต้องเสียใจไปนะ ขอบคุณที่เดินทางกันมา ได้คุ้มค่า ที่มาอยู่กับเราขอบคุณมาก นิดเดียวนิดเดียว โอ้เกือบ 2,000 ฮะนิดเดียวเอ้ยได้อีกอันหนึ่ง อ๋ออันนี้โจร ขอหน่อยลวดหนาม มีเถอะใช่ไหมไม่ใช่ตะเกียง โอ้ เวลาอยากเจออะไรนี่ไม่ค่อยเจอเลยนะเซ็งมาก 30,000 ขอเถอะ ลวดหนาม ลวดหนามก่อนเลยอยากได้ลวดหนาม จะได้ลองแบบให้ซอมบี้มาเยอะๆดูว่าจะเป็นยังไง ไม่ต้องสู้เองเหยียบลวดหนามไป มีไหม มีไหมมีไหม ลวดหนามลวดหนามลวดหนาม ลวด <laughs> ชีวิตอ๋อมี เย้ มันต้องอย่างนี้สิ อ่ะได้แวะคืนนี้สักคืนนะฮะที่นี่ คืนนี้เป็นแวมไพร์หน่อยก็ดีนะ อันดับแรกนะฮะเราวางให้ทั่วเลยครับ วางให้ทั่วเลย ได้อีกครับนี่เหยียบได้2อันอ่ะโดนอันนี้โดนอันนี้ด้วย ข้างล่างวางได้อีกไหม ลวดหนามเต็มๆแน่นๆเดินตรงไหนก็โดนโดนแน่ๆเงินยังเหลืออยู่ไม่ต้องห่วง มีเยอะมีเยอะ อีกสักคืนนึงอะที่นี่ ยังไม่รีบไป มืดอีกแล้ว <laughs> ทั้งคืนครับ ใช้เวลาทั้งคืนทั้งวัน ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง โอ้ <laughs> ไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้ แต่เพื่อความปลอดภัยเพื่อความโหดของรถไฟ ปีนขึ้นมาไม่น่าจะรอดยังไงก็โดน เราเหลือตรงนี้ไว้แล้วก็อันนี้ออกไป เจ้าม้าขอบคุณมากนะแต่ว่า นายไปเถอะ ขึ้นมาก็โดนโดนตรงนี้โดนเดี๋ยววางตรงนี้อีกวางให้หมด ด้านนี้ด้านข้างนิดนึงแล้วกันตรงนี้ อันนี้เราจะปีนได้ไหมเนี่ย ถ้าเราปีนขึ้น อ๋อปีนได้ปีนได้ แล้วกระโดดขึ้นได้ไม่เป็นไรโอเค แล้วก็ตรงนี้ก่อนครับเพราะว่าความปลอดภัยของ ผู้โดยสาร ถ้าขึ้นมาคือโดนแน่นอนตรงนี้ มันชอบเลื่อนเนี่ยมันเลื่อนทำไมเนี่ย โอเคตรงนี้ด้วยวางไปให้หมด มืดอีกแล้วเหรอ <laughs> 3 คืน4 คืนครับ ที่ผมทำอันนี้อยู่ ซอมบี้ไหมล่ะ ซอมบี้ก็จะดีมาก ยังไม่หมดยังไม่หมดวางไปอีก ยังวางได้อีก หมดแล้วโอ้โห มาแวมไพร์ แวมไพร์แวมไพร์แวมไพร์ มาเยอะๆหน่อยก็ได้นะแวมไพร์ ปิดทุกส่วนที่คิดว่าน่าจะโดนในห้องคนขับ กันให้หมดเลย กันให้หมดเลย เรากระโดดขึ้นได้ตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บก็เหยียบเหยียบเต็มที่ อันนี้เอาไปขายได้อีก2ตัว ได้อีกอันหนึ่งเอาละฮะ มาดูซิคืนนี้จะเป็นยังไง โอเคอ่ะลองไปดู <laughs> ลวดหนามขึ้นมาก็โดนอยู่ข้างล่างก็โดนยังไงก็โดน จะขึ้นได้หรือเปล่าด้านนี้ปลอดภัยแน่นอน หมดตังค์แล้วฮะเกลี้ยงเลยครับ 2,000 กว่า รถหมาป่าครับ โอ้โหโดนครับเต็มๆเลยครับ <laughs> โดนเต็มๆครับผมโดนครับ มาเลยครับผมมาขยับปีนมาปีนมาเลย ปีนมาเลยครับปีนมาเลยครับ โอ้โห โอ้โหเขาปีนมาครับผมเขาปีนมาครับ <laughs> ปีนมาก็โดนโดนโดนสิโดนโดนเฮ้ยทำไม โอ้โห damage คือมนุษย์หมาป่าเลือดเยอะไง แล้วก็ต้องเข้าใจส่วนนั้นข้างล่างอะโดนได้ยินเสียงอยู่กิ๊บกับกิ๊บกับเขาปีนไม่ได้เขาติดลวดหนามปีนมาเลยปีนมาเลยปีนมาเลย ด้านนี้ก็ลวดเยอะ ทำไมไม่วิ่งมาล่ะกลัวเหรอกลัวหนามเหรอ <laughs> มาเลยมาเลยมาเลย เดินมาเลย นั่นแหละนั่นแหละขึ้นไม่ได้ครับเช้าแล้วเรียบร้อยได้กี่ตัว อ้าว ตัวเดียวเหรอ ที่เหลือคือขึ้นมาไม่ได้ <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ย damage โอ้โห ได้ยินเสียงโดนตลอดนะเก็บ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 แต่ว่า ถ้าเป็นซอมบี้น่าจะได้อยู่ ที่เหลือก็คือเดินมาเลย เดินมาเลยซอมบี้อันนี้เกราะอันนี้เกราะลองเดินมาสิโอ้โหโอ้โหโอ้ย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  โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย ยังรอดอีกเหรอ ฮะ ไม่น่าเชื่อ นี่ล้มไปแล้วนี่ขนาดเกราะนั่นน่ะ มันต้องอ้อมด้านท้าย เฮ้ยพวกนายมานี่พวกนาย come on come on ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสิขึ้นมาสิ มาสิ ขึ้นมา มาเร็วทางนี้โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวขึ้นรถไฟตัวเองไม่ได้รถไฟ <laughs> ล้มยังล้มแล้วใช่ไหม ยังอยู่อ๋อโดนแล้วโอเค เคลียร์หมู่บ้านด้วยลวดหนามบนรถไฟ24216คืนนี้คือ คืนนี้คือใครนะโอ้มนุษย์หมาป่าอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห <laughs> เข้ามาได้ยังไง <laughs> มันต้องมีเมทัลชีตปิดด้านหลังหน่อยแต่ก็ทำเป็นกับดักได้นะนี่เขาก็เดินไม่ได้แล้วเนี่ยติดอยู่เนี่ย เพียงแต่อย่าให้เขาปีนขึ้นมาก็แล้วกัน ยืนนิ่งเลยคือเพื่อนยังไม่ไปใช่ไหมเขาก็เลยยังไม่มา มาสีด้านนี้เดินขึ้นมา ติดปีนไม่ได้ โดนลวดหนามนี่ไงเลือดโอ้โหกว่าจะลดทีละนิดทีละนิด กว่าจะลดโอ้โหเช้า <laughs> จนเช้าอ่ะ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ